ฮ่า ดีค่ะวันนี้เสนอตอนวันลาจากของอาโออิค่ะ
เอาแล้วนะวันนี้เราช่วยกันเขียนข่าวลงวารสารของโรงเรียนให้เสร็จๆกันสักทีดีกว่านะจ๊ะ
ครับ
ได้เลยค่ะ
เฮียพี่ นี่เอาไอ้ฟังอยู่หรือเปล่า
เออ อ๋อ อ่ะนี่ต้นฉบับอ่ะ
เอ๊ะข่าวราคาสินค้าของอาโออิ ตอนนี้เอ่อมันฝรั่งในซุปเปอร์ชินอินากะขึ้นหนึ่งร้อยห้าสิบเยนใช่ไหมเอ๊ะแล้วทำไมในนั้น หนึ่งพันห้าร้อย เยนอะเป็นได้ยังไงนะโอ้งงหมดละโอ้
เฮ้ยว่าไงนะนายดูเลขผิดแล้วละมั้ง
นี่ไง
ฮะเฮ้ยจริงๆด้วยฮะ
เห็นมา
ถ้าจะเพี้ยนใหญ่แล้วนะเอาอีกนะเธอเนี่ย
จี อืม
อุ้ยเอาอีกแล้ว
อืม
อืมเขียนแก้ใหม่ก็ได้ดีนะ
โอ๊ย
ยังไงกัน อ่ะ
อ่ามีอะไรไม่เข้าใจตรงไหนหรือเปล่าจ๊ะวาปิโกะฮะ
ว่าพี่ก่อหิวข้าวแล้ว
โอ๊ย โทษอีกนิดนึงเถอะนะเดี๋ยวก็เสร็จแล้วล่ะนะวาปิโกะคนเก่งคนดีนะจ๊ะ
อยากกินขนมปังกระเทียมทอดจังเลย
รู้แล้วล่ะน่าเสร็จงานแล้วฉันเลี้ยงให้ก็ได้
ว้าวขนมปังกระเทียมทอดว้าว
ขนมปังทอดกระเทียมเหรอเข้าท่าฮะทอดร้อนๆแล้วก็ราดซีอิ๊วรับรองอร่อยเหาะเลย
ซีอิ๊วเหรอขนมปังกระเทียมที่ไหนเขาราดซีอิ๊วกันยะ
อ้าวก็ฉันนี่แหละทำไมเหรอ
ไม่รู้นี่จะมาเถียงอีกเหรอเขาต้องกินกับซอสยาซอส
มีกฎหมายข้อไหนบังคับไว้ไม่ทราบยะ
โอ้เธอก็ลองไปศึกษาตำราอาหารฝรั่งเขาดูสิยะ
ซีอิ๊ว
ซอสต่างหาก
คราวนี้เกิดเรื่องแน่เลย
ยาปีปี
แต่ว่าจะว่าไปแล้วมันก็มันแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนี่นะ
เออแล้วเรื่องวารสารของโรงเรียนแล้วว่าไงอ่ะ
มาพูดอะไรกันต่อนนี้แล้วต่อ
ครับ
ไม่ได้วันต่อ ว่าพี่โกะเอาอีกล่ะ
เอ๊ะไม่รู้สิวันนี้ยังไม่เห็นหน้าเลยอ่ะ
เอ้ยสงสัยมัวแต่นอนหลับอุตุอยู่แล้วสิท่าทุเรศ
ไม่มานะ
มาไม่มาจริงๆด้วยเนาะเป็นไรหรือเปล่าไม่รู้เนาะ
เป็นอะไรหรือเปล่ามา
เอาละเอาละพวกเธอครูจะเริ่มสอนแล้วล่ะนะ
อ๋อสอนเหรอ
ยังไงก็
แต่จริงๆแล้วเราข้องใจมากเลยนะ
อืม เงี ยบหยุดคุยสักทีได้ไหม
มากเลย
โอ้ปากสีชมพู
คุณครูคะ
ท่านประธานมีอะไรเหรอครับท่านประธาน
คุณครูคะตอนนี้นะคะพวกเรากำลังถกเถียงกันอย่างเคร่งเครียดเรื่องที่เอาอีกไม่มาโรงเรียนอยู่นะคะคือว่าเพื่อนหายไปทั้งคนจะไม่ให้เป็นห่วงได้ยังไงล่ะคะไม่มีสมาธิจะเรียนเลยล่ะค่ะ
หา
พี่คีเรียกก็บอกว่าตรงๆท่านน่ะหุบปากเฮ้ยก็จริงหรือเปล่า
อ่าใช่ใช่
ขอให้หาเรื่องเนาะ
ป่านนี้แล้วคงไม่มาแล้วล่ะ
เป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้อะ
หมอนั่นน่ะนะคงจะมีเหตุผลบ้าๆอีกตามเคย อย่างหมาที่บ้านตายหรือไม่ก็มัวแต่เพลินกับของลดราคาที่ไหน
ใช่เหรอ
ต้องใช่แน่เลยล่ะ
แต่อาโออิจังหมายตาขนมปังยากิโซบะรางวัลสำหรับเด็กขยันเรียนอยู่นะถ้าไม่จำเป็นจริงๆนะเขาไม่มีวันหยุดเรียนหรอกนะ
นั่นสิอาโออินะไม่ได้ต่อมาซะด้วยนะ แปลกจริง ก็เห็นหมายมั่นปั้นมือจะเอารางวัลให้ได้นี่นะ
เอออย่างนั้นเหรอคะ อาโออิ เอ้ย เฮ้ยแล้วมันเรื่องอะไรนะเราจะต้องมานั่งเป็นห่วงอีตาบองนั่นด้วยก็ โอ้ยนี่เราอีเจ้าต้องประสบเหตุอะไรสักอย่างแน่เลย
หรืออาจจะไม่สบายก็ได้นะแค่เป็นอย่างนั้นก็น่าจะติดต่อบอกครูมานะจริงเปล่า หรือว่าจะย้ายไปอยู่ที่อื่นแล้ว
อ๋อ ป๊อปปี้เขาจังเนี่ยคนยิ่งตกกระจายอย่างกล้าพูดแบบนี้อีกเหรอไม่ดีหรอกนะ
พูดเล่นก็ไม่ได้เหรอ
โอ้ ย
อะไร
หรือว่า
ฮะ
จะเป็นความจริงเนาะ
จะเป็นความจริงอ่ะ อืมนั่นจะบอกอะไรให้นะ
อ๋ออาโออีนะนะเธอนะนี่นะ
ก็มีปัญหาทางบ้านล่ะ
ใช่ลอยหลบหน้าหลบตาเพื่อนฝูงไปเลยใช่เปล่าล่ะ
เอาอีจังจะย้ายไปอยู่ต่างประเทศเหรอ
ก็เห็นเขาว่ามีปัญหาอะไรบางอย่างก็เลยจำเป็นต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศพักหนึ่งน่าสงสารจริงๆเลย ฮะพูดเหลวไหลหน้า
แต่ว่าข่าวยืนยันอย่างนั้นนะแล้วทำไงดีล่ะคุณชิ
จะเป็นไปได้ยังไงกันเล่าข่าวลือลอยลมอีกตามเคยละสิ
แต่จะว่าไปนะหมู่นี้เอาอีกก็ดูท่าทางแปลกๆไปนะคิดดูสิ
เอ๊ะ
จริงด้วยสังเกตไหมว่าพักหลังเนี่ยเขาไม่ค่อยหาเรื่องทะเลาะกับคุณชิเลยอ่ะ
เออมันก็จริงนะ
ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะรับรองเรื่องซีอิ๊วกับซอสไม่จบง่ายๆหรอก เออจริงไหมท่านประธานฮะ
อืมใช่อาจจะถึงเลือดตกยางออกก็ได้
เจปีปี้ หมายความว่าเกิดอะไรขึ้นกับอาโออีจริงๆเหรอ
ที่ใดไม่มีไฟที่นั่นย่อมไม่มีควันนะครับ
หรือว่า
ต้องเป็นเรื่องไม่ดีแน่ๆเลยล่ะ เวลาผ่านมาอีกหนึ่งวัน
ทำนับ
ขอบคุณค่ะคุณครู
พรุ่งนี้ก็มาต่อนะ วันนี้ก็ไม่มาอีกแล้วอ่ะ
สงสัยจะย้ายจริงๆด้วยล่ะ
งานก็ต้องจัดงานเลี้ยงส่งท่านหน่อยแล้วเนาะ
แล้วเมื่อไหร่ดีล่ะ
อาโออี อาโออีจะไปแล้วจริงๆเหรอ
คุณชี คุณชี พวกเราไปเยี่ยมอาโออิจังที่บ้านกันเถอะ
เอ๊ะ
นี่คุณชีไปด้วยกันนะ
แล้วทำไมฉันต้องไปกับเธอด้วย
ก็เราอาจจะไม่ได้พบเขาอีกตลอดชีวิตเลย
ก็ไม่เห็นจะมีความจำเป็นต้องเจอนี่นา
แน่ใจเหรอคุณชีแน่ใจแล้วเหรอฮะ
หยุดพูดสักทีเถอะน่า
อืมก็ตามใจ
ช่างไปเลยคนเอาแต่ใจตัวเองแบบนั้นไม่เห็นจะแคร์เลย
นี่บ้านอาโออิจังหลังไหนอะเอไม่รู้สิ
ฮะรู้สึกว่าจะเป็นหลังโน่นนะโน่นนะโน่น
หลาหลังนอนเหรอ
โน่นนะโน่นโน่นใกล้ๆเลยโน่นน่ะ ไปไปเลยไปไป
นู่นลิบลิบนู่น
ไปเลยไปเลย ไปเลยจ๊ะจ๊ะ ฮะ เอาอีก เฮ้ยเอาอีกนี่เธอจะไปไหนน่ะหยุดนะ
เอ๊ะเสียงเรียกอาโออิจัง
เสียง เหรอไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
คิดแล้วว่าคุณชีต้องมา
เรื่องนั้นแหละเก็บไว้ก่อนมาดิเร็วตามมา
ไปเลยไปเลยเร็วเร็วทางนี้ทางนี้เร็ว
เลย
เร็วเร็วเร็ว
เอาอีกพวกเรารู้นะว่านายอยู่ในนั้นน่ะ
นี่ไอ้รู้สึกว่าข้างในจะล็อกกุญแจเด้
เอาอีจังคงไม่อยากกล่าวลาพวกเราอะมั่งฮะ
นั่นน่ะสินะเอาอีกเขาเป็นคนอย่างนี้แหละ
อืมน่าเสียดายเขาเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งนะ
โธ่ทำไมอะ ใจคอเธอน่ะจะทิ้งพวกเราไปโดยไม่ยอมล่ำลากันแม้สักคำหนึ่งอย่างนั้นเหรอไงฮะ เอาอีกออกมาพูดกันให้รู้เรื่องเดี๋ยวนี้นะเร็วๆอ๋อ นึกออกแล้วแหมฉันลืมไปนะว่าตอนนี้ที่ห้างสรรพสินค้าอินากะน่ะกำลังลดราคาครั้งยิ่งใหญ่เชียวแล้วนะมีของถูกๆน่าซื้อเต็มไปหมดเลยล่ะใครสนใจมั่ง
ลดราคาลดราคาว้าวว้าวลดราคาลดราคา
ติดกับเราแล้วเนอะ อ้าว
อ่ะ
ทำไมนะ ทำไมหัวใจของเรา เต้นแรงอย่างนี้ล่ะทำไม เออ
ทุกคน เตรียมกล่าวคำอำลาไว้ด้วยนะ
นี่เราจะต้องจากกันจริงๆแล้วเหรอเนี่ยโธ่แล้วฉันจะพูดอะไรดีล่ะเนี่ย ไม่นะฉันกล่าวคำว่าลาก่อนไม่ได้ ฮะออกมาแล้วอ่ะ อาโออิฉัน คือ คือฉันน่ะ
โอ้ โอ้ยน่าอิ่มเชียว
ของทูมันผิดตรงไหนก็ก็เป็นก็ได้ทั้งนั้นแหละโธ่
อาโออิจังหายดีแล้วสินะ
ที่ช่วงหลังดูซึมๆไปก็คงเพราะว่าฤทธิ์คางทูมนั่นเองนะถึงได้เป็นอย่างนี้
เป็นคางทูมนี่มันน่าเกลียดพิลึกเลยนะดูไม่ได้จริงๆเลย
เอ๊ะคุณชี่ยังไม่มาอีกเหรอ
นั่นสิเนาะ
เสร็จเราจนได้
อ๋ออี นายทำฉันแสบมากนะนาย